สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดเจงอีศรีมงคลวรารามจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปวัดเจงอีศรีมงคลวรารามตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษทรงถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วัดนี้ตั้งอยู่ในคุ้มบ้านเจียงอีกลางเมืองศรีสะเกษเดิมเป็นวัดป่าต่อมาได้บูรณะพัฒนาและได้รับพระราชทานให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีปัจจุบันมีพระราชกิติรังสีเป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดมีพระภิกษุจำพรรษา สามสิบห้า รูปสามเณร ห้าสิบสาม รูปและยังเป็นที่ตั้งของโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนศรีเกษตรวิทยาโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาต้นแบบพระเกษตรศรีลาจารย์หนูอุตสาโหอดีตเจ้าอาวาสวัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อให้ภิกษุสามเณรลูกหลานชาวไร่ชาวนาที่บวชเข้ามาได้รับการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมปัจจุบันสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลีตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีโทและเอกและสอนภาษาบาลีส่วนแผนกสามัญศึกษาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีพระภิกษุและสามเณรนักเรียนจากวัดต่างๆทั่วจังหวัดศรีสะเกษมาเรียนทั้งแบบประจำและไปกลับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รูปบุคลากรบรรพชิต สิบสาม รูปฆราวาส สิบห้า คนโรงเรียนเข้าร่วมโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมต้นแบบเนื่องจากมีความพร้อมและเป็นผู้นำในการรวมกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั้งเก้าแห่งที่น้อมนำโครงการตามพระราชดำริมาปรับใช้และได้นำผลงานมาจัดแสดงเช่นกิจกรรมเทศมหาชาติเสียงแหล่ทำนองอีสานของสามเณรโรงเรียนศาสนทายาทการอ่านและเขียนอักษรธรรมจากคัมภีร์ใบลานโอกาสนี้ทรงลงพระนามาภิไธยเป็นอักษรธรรมด้วย ด้านกิจกรรมฝึกอาชีพสอนเพาะเห็ดนางฟ้าประดิษฐ์ดอกไม้ใบตองบายสีจากสานไม้ไผ่และกระเป๋าจากใบตาลทรงส่งเสริมให้ช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งด้านงานฝีมือและการสืบทอดภาษาถิ่นที่มีมาแต่โบราณคนพื้นเพแถบอีสานใต้โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษที่มีชนเผ่าหลักอยู่ด้วยกันสี่เผ่าไทยคือเขมรลาวเหยและสวยซึ่งมีภาษาพูดที่แตกต่างกันควรค่าแก่การสืบทอดให้คงอยู่พร้อมทั้งทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จและทรงร่วมในพิธีบายศรีทูลพระขวัญที่จัดขึ้นเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อพิจารณาตัดสินบุคคลที่สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ พิจารณาผู้สมควรได้รับทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการจัดประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเป็นรางวัลที่ตั้งขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในเนื่องในการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันพระราชสมภพวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มอบแก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทางด้านการแพทย์หนึ่งรางวัลและด้านสาธารณสุขหนึ่งรางวัลเป็นประจำทุกปี สำหรับปีนี้มีผู้เสนอชื่อจำนวน ห้าสิบเอ็ด คนจาก สิบเก้า ประเทศ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นวันที่ห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันที่ห้า มีผู้ได้รับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนสองคนและผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าการที่บัณฑิตจะสร้างความสำเร็จและความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองด้วยการสร้างคุณสมบัติที่สำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้พื้นฐานจิตใจที่ดีรวมทั้งความตั้งใจให้ครบถ้วนแล้วทุกคนยังต้องร่วมมือกันพัฒนาส่วนรวมและประเทศชาติให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นด้วย คุณธรรมที่สำคัญประการหนึ่งซึ่งบุคคลต้องยึดถือไว้ประจำใจได้แก่ความกตัญญูรู้คุณกล่าวคือบัณฑิตต้องกตัญญูต่อบิดามารดาที่ให้ความรักและอบรมเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ให้ความเมตตาอบรมบ่มนิสัยถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆและกตัญญูรู้คุณชาติบ้านเมืองขอให้บัณฑิตทั้งหลายพิจารณาว่าการที่แต่ละคนได้สำเร็จความสำเร็จในวันนี้ไม่ได้เป็นผลมาจากความภาคเพียรพยายามในการศึกษาเล่าเรียนเพียงอย่างเดียวหากเป็นผลจากการสนับสนุนทางทางตรงและทางอ้อมจากผู้อื่นฝ่ายอื่นด้วยเมื่อตระหนักแล้วควรตั้งใจให้แน่วแน่ที่จะตอบแทนคุณด้วยการประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีที่ชอบและประกอบกิจการงานแต่ในทางสร้างสรรค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทานวัดหนองน้ำขุ่นจังหวัดระยอง วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดหนองน้ำขุ่นอำเภอแกลงจังหวัดระยองเพื่อนำจตุปัจจัยไปสมทบทุนการก่อสร้างถาวรวัตถุในพระวิหารของวัดเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปประจำพระองค์ปางมารวิชัยนามว่าพระพุทธโสมาภรณ์บวรคุณขนาดหน้าตักกว้าง ห้าสิบเก้า นิ้วขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการบูรณปฏิสังขรณ์พระวิหารมีบางส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จโดยเฉพาะในส่วนของการเขียนภาพตกแต่งฝาผนังทั้งสี่ด้านรวมทั้งภาพเขียนบนเพดานจำเป็นต้องใช้งบประมาณอีกจึงจะแล้วเสร็จสมบูรณ์โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงรับวัดหนองน้ำขุ่นแห่งนี้ไว้ในพระอุปถัมภ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงรับออกแบบบูรณปฏิสังขรณ์วัดรวมทั้งการตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณวัดให้สวยงาม ในการนี้ราษฎรในพื้นที่ได้จัดกองผ้าป่าสามัคคีมาร่วมทอดถวายโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนในการบูรณะซ่อมแซมวัด ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีพระครูวิมลศรีลาจารย์เป็นเจ้าอาวาสและมีพระภิกษุเก้ารูปวัดแห่งนี้นอกจากจะเป็นศูนย์รวมการประกอบศาสนกิจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่แล้วยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้าไปฟังธรรมในทุกวันพระด้วย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงถวายผ้าพระกฐินณวัดโสภณารามจังหวัดปทุมธานี วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปวัดโสภณารามตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีทรงถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงร่วมกับชุมชนนำปัจจัยไปสร้างกุฏิสงฆ์และบูรณะเสนาสนะรวมถึงจัดสร้างเจดีย์ไหองค์ใหญ่เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์รวบรวมของโบราณพื้นบ้านสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นสืบไป วัดโสภณารามเดิมชื่อวัดสามเกลอเนื่องจากมีนายก๋อยนายเชียนและนายเปลี่ยนร่วมกันสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันมีพระครูอาทรธัญญานุรักษ์เป็นเจ้าอาวาสพระสงฆ์รวม สิบสาม รูปและสามเณรหนึ่งรูป โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอลำลูกกาที่มีชื่อเสียงอาทิผลิตภัณฑ์เครื่องหนังจากปลากระเบนและจระเข้ เสื้อผ้าฝ้ายทอมือรวมถึงอาหารและขนมพื้นบ้านในชุมชนซึ่งในพื้นที่ตำบลบึงคอไหประกอบด้วยชุมชนที่นับถือศาสนาพุทธและอิสลามอยู่ร่วมกันและทำกิจกรรมร่วมกันมาช้านาน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ